สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ สวัสดีลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อกวยทุกคนนะครับ วันนี้เหมือนเคยนะครับ มาอัปเดตนะครับ วันนี้ก็ มีของสวยนะครับ ใครที่หูไวตาไวนะครับ ก็จะเห็นพระพุทธเจ้าในวิหาร เนื้อผงพุทธคุณองค์ใหญ่มากนะครับ เห็นพระสันนั่งนะครับ สวยๆหูขี้ บล็อกนิยมสุดอาจารย์ไพ่นะครับ เห็น พระสมเด็จ เนื้อน้ำมันดำหลังศิวลีของวัดราชดานะครับ เห็นฐานสิงห์ปกโพหลังศิวลีนะครับ เห็นประหลัดขิกนะครับ เห็น แหวกม่านสี่องค์นะครับ เห็นอะไรอีก เห็นโพย้อยโกกต้นพิกุลนะครับ เห็น พระจิวลีเนื้อน้ำมันในเลี่ยมนะครับ พระรูปเหมือนผงพุทธคุณนะครับ เห็น ยักษ์นะครับ เห็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ โอ้มีแต่ของสวยๆนะวันนี้นะ มีแต่ของสวยๆและดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยว เราก็มาชมกันนะครับ อันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับ ปาดซ้ายปาดขวาไปก่อนนะครับ เผื่อใครชอบแบบไหนองค์ไหนนะ คุณก็แคปหน้าจอนะครับ แท้ทุกองค์ สำหรับลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อกวยทุกๆคนนะครับ ที่เล่นหาพระเครื่องพระแท้ของหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ก็เป็นชุดประหยัดนะครับ เป็นชุดประหยัด อ่า นะ ใครชอบแบบไหนเห็นมุมไหนยังไงนะ คุณก็ รีบๆแคปหน้าจอส่งมานะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตเรามาดูพระทีเด็ดของวันนี้กันนะครับ ว่า วันเนี้ยมีอะไรที่เป็นทีเด็ดบ้าง แล้วก็ <coughs> นี่ครับ ที่เกริ่นมาตั้งนานก็คือ อยากให้ดูว่า เนี่ยคือทีเด็ดของเราวันนี้ นะครับ อยากให้พี่ๆเพื่อนๆเนี่ย คนไหนที่ พอจะ เก็บได้ เช่าหาได้ มี กำลังทรัพย์ ซึ่งไม่ได้จำเป็นต้องมาก มากหรือน้อยก็ ขึ้นอยู่กับ คุณจะเปรียบเทียบแล้วก็พิจารณาแล้วกัน เอาว่าองค์เนี้ย เป็นพิมพ์ใหญ่ พิมพ์จัมโบ้ นานๆเราจะมีโอกาสได้มาสักครั้งหนึ่ง แล้วสวยขนาดนี้นะครับ เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะ พระสวยขนาดนี้ หน้าตา พุทธศิลป์สวยงามขนาดนี้ จบจบเลยนะครับไม่ต้องเลือกที่รักมักที่ชัง จบจบเลยที่ สี่พัน อืมนะ หลายคนก็ ไม่ทันราคาก็ อยากจะบอกว่า อันเนี้ยไม่มีคนจอง นะ ยังไม่มีคนจองแล้วแต่จะพิจารณาใครที่เห็นคลิปนี้ ถ้าคุณตัดสินใจเร็วตัดสินใจไวคุณก็ได้ไปนะ มีหนึ่งองค์เดียวเท่านั้น ราคา สี่พัน บาทสมเด็จพระพุทธเจ้าในวิหาร นะครับคุณดูความสวยเอาก็แล้วกันว่าสวยงามขนาดไหน พิมพ์ใหญ่พิมพ์จัมโบ้นะครับแบบนี้ เนื้อหามวลสารพระ คุณดูความดั้งเดิม ดูมวลสาร นะ แล้วคุณดู อันนี้ด้านหลัง อืม นี่แหละรอยแยกรอยปริที่เขาพยายามสอนให้ดูกันนักดูกันหนาว่า ดูธรรมชาติของรอยแยกรอยยุบรอยย่นรอยหดตัวเนี่ย คุณได้พระแบบนี้ไปเนี่ย คุณเรียนรู้พระแท้ที่ดูโคตรง่ายแบบเนี้ย เอาไว้เป็นองค์ครูเนี่ย นะ แล้วคุณส่องให้ฉ่ำเลยพระองค์นี้เป็นเนื้อยุคต้น นะครับเป็นเนื้อยุคต้น เนื้อแบบนี้นะครับมีมวลสาร ของสมเด็จวัดระฆังอยู่เยอะ เนื้อแบบนี้ ก่อนปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับ ก่อนปี สองพันห้าร้อยห้า ถ้าคุณสนใจ สี่พัน บาท อันนี้ผม ไม่ได้บวกอะไรเยอะแยะถือว่าเป็นพระดีของหลวงพ่อก็เอามาแบ่งปันให้กับลูกศิษย์ลูกหาคนที่ชอบพระสวยนะอ่า ไม่ต้องกดต่อรองมานะครับก็คือถ้าคุณสะดวกราคานี้คุณพิมพ์ปิดได้เลยนะ ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นพระสวยอีกหนึ่งองค์ นะครับ นี่ครับ ใครอยากได้ พระ สันนั่งนะครับพิมพ์นิยม นี่ครับพระสันนั่งพิมพ์นิยม อืม ไข่ปลาคู่แบบนี้นะครับ ไข่ปลาคู่แบบนี้ หูขีดแบบนี้ นะครับ อืม ให้ชมแบบชัดๆแบบ slow motion นะครับ พระเล่นหากันมีราคานะนานแล้วนะ และองค์นี้สวยมาก เป็นพระฟอร์มดีมากนะเป็นพระฟอร์มดีมากสวยมาก นี่ พลิกดูหลายๆรอบก่อนก็ได้นะครับอ่าเพราะว่า ผม ไม่ขายพระเก๊นะผมไม่ขายพระก้ำกึ่งเพราะฉะนั้นคุณค่อยๆดูได้เลยนะ ค่อยๆดูค่อยๆตัดสินใจได้เลย นะ ว่า คุณพอใจกับพระองค์นี้ ในสภาพนี้ราคานี้หรือเปล่า นะ พระสันนั่ง นะครับองค์นี้ สวยๆนะครับแบบนี้ อันนี้ใครสนใจเป็นการส่วนตัวครับองค์นี้ เป็น พิมพ์ก็เรียกว่า นิยมนะเป็นพิมพ์นิยมที่ หากันมากทีเดียวก็ใครสนใจ รีบตัดสินใจแคปหน้าจอแล้วทักไลน์มานะ ทักไลน์มา สมเด็จ ข้าวสารดำ นะครับ สมเด็จข้าวสารดำ สวยๆหน้าตาชัดๆองค์นี้วัดราชนัดดา นะขอบอกว่าเป็นเนื้อน้ำมันดำนะครับคุณต้องแยกแยะนะครับบางคนเล่นไม่เป็นไม่รู้คิดว่า คือมันจะต่างกันกับเนื้อน้ำมันธรรมดานะครับถ้าเนื้อน้ำมันธรรมดาเนี่ย นะ เอวใหญ่คุณต้องแยกแยะว่ามันมีเอวใหญ่เอวเล็กนะเอวใหญ่เนื้อน้ำมันธรรมดาสวยๆแบบนี้ขายกันอยู่ สามพัน บวก สามพันห้าร้อย ว่าง่ายๆอ่า เอวเล็กแบบนี้สวยๆเนื้อน้ำมันธรรมดาขายกันอยู่ สี่พัน เนื้อน้ำมันธรรมดาเป็นแบบไหนก็เป็นแบบนี้ เนี่ย เนื้อน้ำมันธรรมดาเนี่ยแบบนี้เนื้อน้ำมันที่เป็นสีแบบนี้แต่นี่เป็นเนื้อน้ำมันดำนะครับเป็นนิยมสุดนะครับแบบนี้อ่า เพราะฉะนั้นราคาค่าตัวเนี่ย นะ อ่าราคาค่าตัวเนี่ยสูงกว่าเนื้อน้ำมันปกตินะครับนะ นะ อ่า หลายคนยังไม่เคยซื้อก็ลองไปตามตามราคากันดูก่อนเพราะบางคนเนี่ยผมส่งราคาเนี่ย ผมจะดูว่าเป็นลูกค้าประจำหรือเป็นลูกค้าใหม่ นะครับลูกค้าประจำเนี่ยผมจะลดราคาให้ไปเลยห้าร้อยบางคนลดราคาให้แล้ว <laughs> โอ้ทำไมราคาสูงจังเอาถ้าสูงคุณลองไปซื้อเองเลยครับไปลองดูเจ้าอื่นนะเพราะว่าผมส่งราคาลดให้แล้วนะผมส่งราคาลดให้แล้วอ่าคุณลองอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งติดปากนะครับคุณลองคิดดูเช็คราคาดูก่อนนะครับอ่า ผมไปเช็คราคาดูเนี่ยพิมพ์เนี่ยเขายังขาย ห้าพันห้าร้อย กันอยู่เลยนะอ่านะคุณก็ไปดูก่อนว่าที่ส่งราคาให้ไปเนี่ยมันถูกหรือมันแพงนะอืม นะคุณก็ลองดูแล้วกันครับตรงไหนถูกซื้อตรงนั้นนะครับอ่าเอาที่สบายใจนะซื้อตรงไหนได้ราคาถูกคุณซื้อตรงนั้นได้เลยนะครับอืม อันนี้สวยๆเนื้อน้ำมันดำนะครับมันไม่ได้เจอง่ายนักหรอกนะครับเนื้อแบบนี้ เนี่ย มันไม่ได้หาง่ายอะว่าง่ายๆนะครับไม่งั้นราคามันไม่ต่างขนาดนั้นนะครับ อ่า แล้วก็ นี่ครับ อ่าอันนี้ก็ใครที่ นี่ครับอันนี้ก็มีหน้ามีตาเห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นพระพุทธเจ้าในวิหารแบบปกโพนะอ่าอันนี้ก็ยังอยู่นะครับแบบปกโพยังอยู่นะ แล้วก็ฝากไว้อีกนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ พระสมเด็จข้าวสารดำนะครับเหลือน้อยมากแล้วตอนนี้นะครับ เหลือน้อยแล้วผมได้มาสองชุดนะครับ ได้มาสองชุดก็เอามาแบ่งลูกค้าประจำนะครับใครเอานะครับ ใครเอาพิมพ์ปิดมาได้เลยนะครับใครเอาพิมพ์รับมาได้เลย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับอ่านี่ผมไม่บวกราคานะไม่บวกราคานะให้เฉพาะช่วงสงกรานต์เนี่ยนะครับถ้าหมดแล้วเดี๋ยวผมไปถ่ายรูปขายทีละองค์แล้วก็ไม่ใช่ราคานี้หรอกนะครับอืม อ่าบอกไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะหาว่าเลือกที่รักมักที่ชังองค์ละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทถ้าแบบนี้ราคายังแพงไปลองไปเดินดูได้ครับว่าสนามเขาขายกันเท่าไหร่นะครับอ่านะผมยังเห็นวันก่อนขายบินบินกระเทาะกระเทาะพันแปดอยู่เลยนะบินบินกระเทาะกระเทาะยังขายพันแปดอยู่เลยถ้าคุณซื้อได้ถูกก็ดีใจด้วยนะครับอืม แต่ว่าถ้าใครจะซื้อของผมใครจะเอาก็ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทยังมีเหลืออยู่สัก ห้าหก องค์อ่า ยังมีเหลืออยู่อีกสัก ห้าหก องค์ให้คุณได้ซื้อสวยๆแบบนี้อืม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็ไม่ไม่มีไม่มีราคาลดแล้วนะครับอันนี้เต็มข้อแล้วนะเต็มข้อแล้วอ่าถ้าลดกว่านี้ผมก็ขาดทุนแล้วนะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทใครพร้อมซื้อปิดมาเหลืออยู่เล็กน้อยอ่า แบ่งได้ นะ ใครไม่พร้อมซื้อก็รอผ่านไปก่อนนะ เนี่ยใครพร้อมซื้อเนี่ยเห็นไหมสวยๆผมเอายันหลังมาให้ดูนี่คือสวยๆทั้งนั้นเลยนะอ่าสวยๆแชมป์แชมป์ทั้งนั้นเลยผมก็ไม่รู้ว่ามาขายทิ้งทำไม ผมถือว่าผมเอามา เอ่ยปากแล้วว่าจะแจกให้วันสงกรานต์นะเอามาแจกวันสงกรานต์ก็ขอทุน เอาแค่ค่าส่งห้าสิบบาทนะ พันสองห้าสิบนะแต่ถ้าซื้อไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับผมก็บอกแล้วว่าตั้งใจเอามาแจกนะ เพราะถ้าคุณไปซื้อข้างนอกเนี่ยเขาส่งมาราคา พันสองร้อยห้าสิบ เนี่ยเขาขายคุณอย่างน้อยๆต้องมี พันแปดร้อย แน่นอน เขาขายคุณอย่างน้อยๆต้องมี พันแปดร้อย นะครับแน่นอนอืม ก็ถ้าคุณซื้อได้ถูกๆก็ยินดีด้วยนะครับอ่าบางคนอาจจะมีฝีมือไปซื้อได้ถูกไป อ่าไปเหมาพระบ้านได้องค์ละสองร้อย สามร้อยอ่าคุณก็ไปหาซื้อแบบนั้นนะครับแต่ว่าผม ผมโชคไม่ดีครับพี่ผมหาซื้อพระถูกขนาดนั้นไม่ได้อืมนะต้องบอกว่าผมโชคไม่ดีนะผมหาซื้อพระองค์ละสองสามร้อยแท้ๆดูง่ายๆแบบนี้ไม่ได้อะเสียอ่าถ้าผมหาซื้อสองสามร้อยได้ผมไม่ขายพันสองแล้วพี่ผมขายห้าร้อยป่านนี้หมดแล้วอืม นะใครจะเอาก็ตามนี้นะครับราคา หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยคุณก็เห็นทุกองค์แล้วว่าองค์ไหนสวยขนาดไหนนะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทอ่าราคาตามนี้นะใครเอาก็พิมพ์ปิดมาเท่านั้นเองนะ แล้วก็หลายคนชอบกุมาร กุมารเนี่ยนะครับผมชอบนะผมก็เลยซื้อ หลายบางคนบอกเอ้าทำไมเลี่ยมมันไม่เหมือนกัน อันนี้เขาเลี่ยมใหม่ครับคุณคุณดูจากข้างในสิถ้ามันเลี่ยมเดิมมาเนี่ยข้างในเนี่ยมันไม่เป็นแบบนี้หรอกนะครับมันไม่เป็นแบบนี้อันนี้คือเขาเขาใช้แล้วพระเขาใช้มามันถลอกปอกเปลือกแล้วแล้วเลี่ยมมันเสียหายมันเก่าเนาะพระตั้งแต่ปีสองสอง เอ้ยพระตั้งแต่ปีสองหนึ่งนะครับกุมารทองนี้ตั้งแต่ปีสองหนึ่งมันก็สี่สิบกว่าปีแล้วนะครับมันเก่ามากแล้วเขาก็เปลี่ยนเลี่ยมใหม่สิคุณนะเออคนแขวนเขาก็อยากได้ของสวยๆเขาก็เปลี่ยนเลี่ยมซะใหม่อ่าถ้าคุณชอบแบบนี้คุณก็ซื้อนะครับแต่ถ้าคุณไม่ชอบแบบนี้คุณก็ไปหาที่เป็นเลี่ยมเดิมเอานี่แบบนี้นะ ขาย สองพัน อ่าเนี่ยเลี่ยมสวยๆเนี่ยขาย สองพัน นะอ่า หรือคุณอยากได้แบบ นี่ แบบนี้เหรอ อันนี้มันก็ไม่ใช่เลี่ยมเดิมวัดแต่ว่าเขาก็ทำมาเก่าเดิมเห็นไหม เลี่ยมมาเก่ามากแบบนี้เห็นไหม พอเก่านานปีไปแล้วเนี่ยมันก็แตกมั่งอะไรมั่งนะแบบนี้นะอ่าเนี่ย นะแต่องค์นี้ผมซื้อมาแพงเพราะว่าสวยดูแล้วขลัง นะองค์นี้ผมซื้อมาแพงดูแล้วสวยขลังอันนี้เปิดเอาไว้ สามพัน ใครเอาก็ สามพัน องค์นี้อืม อ่า นี่นี่นี่ อันนี้ก็สวย องค์นี้ก็สวยแล้วแต่เลือกเลย แล้วแต่เลือกแล้วแต่ชอบนะแล้วก็ใครที่ชอบประหลัดขิก อ่าใครที่ชอบประหลัดขิกก็มี เนี่ยประหลัดขิกใครจะเอาสมเด็จแหวกม่านก็มีอ่าคุณก็ดูไปนี่ยุคต้นเนื้อแก่ประหลอดแบบนี้ นะเดี๋ยวผมจะไปขายผัดกะเพราผมละ <laughs> แดดล่มลมตกแล้วจะชวนลูกชายขายผัดกะเพรากันแล้วเนี่ยเออนั่งเบื่อเบื่อเดี๋ยวรอคนสาดน้ำผ่านมาเยอะๆก่อนนะ อ่าเนี่ยนะคุณเอาแบบไหนคุณบอกมาเลยคุณจะเล่นหาอะไรกันแบบไหน เนี่ยแล้วผงสุพรรณเนี่ยนะอ่าเมื่อวานเมื่อวานไม่ได้ผมยังไม่ได้ถ่ายรูปคือบอกแล้วว่าร้านถ่ายรูปเขาปิดนะครับ เนี่ยผงสุพรรณเนื้อเนี้ยเขาไม่ได้ขายกันราคาแบบนี้นะอ่าคุณลองไปเช็คราคาดูในกรงในกลุ่มก่อนได้นะครับเนี่ยเนื้อสวยๆเนื้อแหวกม่านแบบเนื้อดินเนื้อแหวกม่านแบบเนี้ยนะครับ อ่าเขาขายก็หลายสตังค์อยู่นะแต่ว่าสงกรานต์ไงสงกรานต์อ่า นะผมก็เลยให้ราคานี้นะ ให้ราคานี้ ก็ใครที่ดูไลฟ์สดเมื่อวานผมก็ยังให้ราคาเดิมอยู่นะ อ่า นะเนี่ยหลายคนสอบถามผมมาอยากได้ทรงพลใหญ่นี่ครับ เนื้อจะจัดแบบนี้นะคุณไปหาที่ไหนเนี่ยแท้ดูง่ายๆนะเนื้อจะจัดแบบนี้ทรงพลใหญ่ สวย ชัดเจนจัดจ้านแบบนี้เนี่ย นะ ชัดเจนจัดจ้านแบบนี้แล้วคุณดูเนื้อหาพระยุคปีสองพันห้าร้อยเนี่ยคุณดูนะอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่เนี่ยรู้สึกว่าผมจะมีอยู่สักสองสามองค์นะอ่าแล้วส่วนเนี่ยเนี่ยเห็นไหม หลายคนก็ เนี่ย นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับอ่านี่สังกัจจายขี่ไก่หางพวงนานๆจะเจอแบบนี้ทีนะครับอ่านานๆจะเจอแบบนี้ทีอ่า ใครชอบนะครับเนี่ยเนื้อออกส้มแบบนี้เลยนะอ่าใครชอบนะครับหน้าตาติดชัด สวยขนาดนี้นะครับเนี่ยมีหน้ามีตามีหงอนแบบนี้ใครชอบก็ทักมานะครับราคาไม่ได้แรงอย่างที่คิดนะครับราคาเล่นหาได้นะครับราคาเล่นหาได้แล้วพระแท้ดูโคตรง่ายนะ อ่านะ ผมส่งราคาไปหลายคนบอกโอ้ยขอ ต่อเท่านั้นเท่านี้ต่อได้ครับไม่มีปัญหาถ้าขายได้ผมขายให้นะครับอ่าแต่ผมจะบอกว่าพระแท้ๆที่ดูง่ายๆเนี่ยพระสวยๆเนี่ย คนที่เขาขายมาเนี่ยเขาไม่ได้ ไม่ใช่ว่าเขาโง่ดูไม่ออกว่าพระมันแท้ดูง่ายพระมันสวยหายากเนาะ เพราะฉะนั้นเขาขายเนี่ยเราจะไปซื้อของสวยเขาเนี่ย คุณจะไปซื้อปลาร้าสามร้อยแปดร้อยเนี่ยมันซื้อไม่ได้หรอกนะครับเขาไม่ขายให้คุณหรอกเขามีพระสวยเอาเอาว่าใจเขาใจเราถ้าคุณมีพระสวยขนาดเนี้ยราคาเจ็ดแปดร้อย คุณขายไหมล่ะ ใช่ไหมกว่าเขาจะหาได้องค์หนึ่งบางคนแบบโอ้โหได้โน่นได้นี่มาอะไรเงี้ยอ่านะเพราะเป็นพระสวยพระเนี่ยมันมีหลายเกรดนะมีหลายแบบ สวยๆหมื่นหนึ่ง สวยน้อยหน่อยอาจจะเจ็ดแปดพันแต่องค์ไหนไม่สวยบิ่นกระเทาะอาจจะหกเจ็ดร้อยก็ได้นะพระแต่ละองค์ราคาไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นคุณอย่าเอาพระที่คุณเคยซื้อหรือว่าพระที่คุณมีมาตีราคาพระคนอื่นเนาะอ่าองค์นี้ก็คือองค์นี้นะครับอืม องค์นี้สวยช่ำ นะ อ่าใครบางคนอาจจะมีสวยกว่าผมก็มีเยอะแยะอืมคุณก็ไปเลือกแบบนั้นนะครับง่ายนิดเดียว เออผมไม่ได้เอาของตัวเองมาเทียบเคียงว่าต้องต้องดีสุดต้องเป็นแบบนี้แต่ว่าผมเป็นพ่อค้าแล้วผมขายราคานี้ถ้าคุณโอเคคุณก็โอเคถ้าคุณไม่โอเคคุณก็ไปซื้อตรงที่มันถูกกว่า เยอะแยะนะอ่ามันดีเท่ากันปะล่ะเพราะว่าพระมันคนละองค์อ่ะอ่า ใช่ไหมพระบางองค์ยี่สิบบาทพระบางองค์สองหมื่นอ่าคุณจะมาเปรียบเทียบกันได้ยังไงอืม นะคุณก็ต้องต้องแล้วแต่คุณชอบแล้วแหละว่าคุณชอบแบบไหนอืม ขี่ไก่หางพวงเนี่ยแท้ๆเนื้อผงพุทธคุณเนี่ยคุณเคยเนี่ยแบบนี้ ไหมไม่ใช่เนื้อน้ำมันเนื้อดินนะนี่เนื้อผงพุทธคุณนะหาโคตรยากแล้วดูหน้าตาสวยแชมป์แบบนี้อ่า นะอ่าแล้วแต่ครับแล้วแต่ใครชอบแบบไหนให้เล่นหาแบบนั้นผมเล่นหาแบบนี้ใครชอบแบบนี้ก็ดูใครไม่ชอบแบบนี้ผมก็แล้วแต่คุณแล้วกันครับเรา เราไม่ไม่เอา ไม่เอาเวลามาเถียงกันนะอ่าชอบแบบไหนให้ไปเล่นหาแบบนั้นนะครับขอบคุณมากๆที่กดติดตามที่ไว้ใจเรานะที่เช่าหาพระกับเรานะนี่ครับยอดขุนพลสวยๆหน้าเด้งๆแบบนี้อ่านะ อ่า นะครับ แบบนี้ นะอย่างบางคนเคยไปซื้อตามสนามสองร้อย สามร้อยเก๊แท้ไม่รู้แต่ตัวเองซื้อมาในราคาสองร้อย สามร้อยแล้วคิดว่าพระคนอื่นเขาสวยๆจะต้องราคานั้น มันเทียบกันไม่ได้ครับ มันเทียบกันไม่ได้ตั้งแต่พระมันคนละองค์เราไม่รู้ว่าของคุณแท้หรือเปล่าด้วยอ่า นะ อ่าแต่เนี่ยเราขายพระองค์เนี้ยในราคานี้นะครับอ่าถ้าคุณสนใจก็โอเคนะครับอ่าแต่ถ้าคุณอยากจะซื้อในราคานั้นราคานี้คุณก็ไปเดินหาซื้อเอาเลยนะครับเงินยังอยู่ที่คุณนะครับซื้อที่ไหนก็ได้พระมีเยอะแยะนะ อ่าแต่ถ้าถูกใจที่ผมก็ซื้อที่ผมนะครับแล้วก็ของผมเพจผมไม่มีโอนเงินปลายทางนะครับนะบอกไว้เลย อ่าโอนเงินมาส่งพระไปนะครับแค่นั้นเองอืม โอนเงินมาส่งสลิปมาให้เรียบร้อยนะครับขอสลิปให้เรียบร้อยเอาให้ติดต่อได้ อ่า เลขที่บัญชีบัญชีนี้บัญชีเดียวกสิกรไทยเกียรติศักดิ์พงษาชัยนะ คุณแจ้งสลิปเสร็จเรียบร้อยคุณแจ้งที่อยู่ แจ้งที่อยู่จัดส่งให้ถูกต้องเบอร์โทรศัพท์ให้ถูกต้องนะอ่า พอเราได้เบอร์โทรศัพท์พร้อมที่อยู่แล้วแอดมินจะแพ็คของแล้ววันพรุ่งนี้บ่ายๆนะครับประมาณบ่ายสองบ่ายสามเขาจะเริ่มออกส่งของทุกคนนะแล้วเมื่อส่งเสร็จเขาจะแจ้งหมายเลขพัสดุให้คุณทราบซึ่งเราทำแบบนั้นทุกวันนะครับต้องย้ำว่าทุกวันที่เราส่งของให้ลูกค้านะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณยังไม่แน่ใจยังไม่ต้องซื้อยังลังเลใจยังไม่ต้องซื้อนะครับยังไม่ถูกใจก็ยังไม่ต้องซื้อไม่ว่าอะไรก็ช่างถ้ายังขัดใจอย่าเพิ่งซื้อนะครับเงินยังอยู่ที่คุณคุณก็สบายใจแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณ ตัดสินใจแล้วคุณมั่นใจในทีมงานของพวกเรา ดูแล้วเป็นพระแท้แน่นอนที่คุณอยากได้ราคาถูกใจกับที่คุณอยากได้ ราคาโอเคตามที่คุณต้องการ คุณก็ค่อยเริ่มเข้าสู่ระบบโอนเงินจ่ายตังซื้อของกันแค่นั้นเองจบนะแค่นั้นอ่าแอดไลน์มาได้ที่หมายเลขศูนย์ หก ห้า เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่หรือ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หก สอง ผมเป็นคนตรงๆนะครับแอดไลน์เป็นเพื่อนกันแล้วดูคอยติดตามดูผมนะ เราเป็นเพื่อนกันได้นะครับ